กกไหายนต้องไปฟังใหอีกสิผูใจดีกูกนดีผูใจดีกูกนดีให้พี่พี่ซีไร่ีไร่ที่ดีบเอาผูใจดีเนาะ ดีแล้วมึงเนาะใจดีปานกูเนี่ยส่สร้างเงื่อนเขาอีกเป็นหลังนี่ไหนเนี่ยมึงมางานทงอยู่มาแมนเนาะมนี่เออสมัยเจ้าของเงินฝรั่งขี้นกในบ็อกสิได้ครับครับไปได้เหรอไหนมาเนี่ยเนาะแใจมึงกินกูดุงผมไม่แขวบไม่แมนบ่อยากอ่าอันนี้มันเป็นแคดวอล์กตอนนี้ยายอยู่ปารีสค่ะอ่ากำลังอยู่บนแคดวอล์กนะคะ พอดีถูกเชิญตัวมาแบบเร่งด่วนค่ะบินด่วนมาเลยนะคะเป็น p r i v a t e jet ค่ะยายก็เลยต้องอยู่แบบนี้ค่ะยายก็เลยต้องบอกว่าเห็นไหมคะดูดูชุดยายสิคะเพราะว่าเพิ่งลงจากเครื่องค่ะ พอดีพิ่งลงจากเครื่องค่ะโดนไอเขาเชิญเขาเชิตัวมาด่วนนะะพจากเครื่อมาเพิ่งอล่งจากเครื่องมาเพิ่งลงจา and ร a ่อ i n g เ n ิ่งลงจา a เครื่อ e มา a พิ i n g ง n ากเครื่ c a มาเพิ่งลงจากเครื I, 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 I didn't change my dress ่องมาเพ j ่งลงจากเค e ื่ o งมาเพ o ่งลงจา e เค That's why I'm on high heels and dressed up like this. <laughs> <laughs> oh, you know, this is uh, this kind of flower they call K care, and this one is uh Thai people they call chai dao Daw chai in English is mean. สเปรชต้าสเปรชโอ้ยนี่น uh, like ั่ h i s i คือ a าเวนเด e ร์โอเ r นเอ i ์เป็ i สีม่ i งแบบ i n ้และในไทย s ราย่าสือซับเสือคืสถถ้าคุณมี l างอย่าง n ดค่กีกกีีแ u นน้ำลายแนะล้วก็แปะแปะแปะ it's a รักษาแผล <laughs> oh my god! Uh, my phone is uh the battery is run out of the battery. Oh my god, come oh on you! I must my here. My god! Look oh at my shoes! I'm I'm walking on Kitai. Oh my god. This is the way how to go to the heaven. Yeah. เ o w ๋ยววิ่ t เข t าทุกค e ถึด่เอากรยูดงกะออมีวยนะคะ You know what is it <c oughs> This is Thai <c oughs> Name of, kind of this thing. Would you like me to translate? This is Bakoinu. <laughs> <laughs> uh, Bakoinu in English is um, uh, snake dick. What do you call this? Baki on, remember? This is my dad's name. On. Ki I don't know in English. But Oh my god! Oh, look at this! How beautiful mango! This mango beautiful. It's just flowers. It's coming soon to be mango in a couple months. Huh? in English is a passion fruit. เนฟนะคะักงอนน่ะอ๋วิวินกลุกแอบบักมอนบักมอนนะคะนี่อันนี้มาแคร์มะหงมงหงเอ็นเอ็นเลยปะยาปปะยา you can m a e ปปะยาปป This is อมะขีออันนี้ขาเลืออันนี้ปอปลา In English เ uh, อ you call eggplant h oh, that is t e fish c a l l <laughs> cut fish นไทยมีคนปลาดุก n นอังกฤษมีคน cut fish นี่มากมอนอ๋มากมอนอ่า can you cut for me some please? ไอจะเอาไปปูก oh you have a lot things to eat ค่ะนะคะค่ะ In นอังกฤษมีคนกะร้ r นกะนะอ๋อนี่อิตูไทยด้วยอิตูไทยนี่แจ็ k รุบักมี่ค่ะบักมี่ แม่ใหญ่สีเบามักบักมี่บักมี่จอนนี้เอาบักมี่ไปฝากแม่ใหญ่สีแม่ใหญ่สีเบามักบักมี่แม่บอกมา้องสั่นดิบอ Oh my God you have a lot things in your garden beautiful excellent อ๋อมีมะเขือด้วมนี่ชิลี่ we just throw the seed over the fence and then come up chili My goodness, oh my Buddha. Bang dog dog. Very dog Bang In Thailand is a land of the heaven.